อืม นี่อันนี้ก็งาม
จ้ะ อันไหนจ้า
อุ๊ยอันนี้ก็สวยแม่ แต่ว่ามันตัวใหญ่ไปไหม
มันตัวใหญ่ไปไหมอืม
อ๋อพี่น้องสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวฝั่งนี้ดีกว่า
ดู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 
ดูดู ดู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 
รีวิวซื้อชุดให้ลูกนะคะ นี่สวยไหม นี่ ไม่ต้องถามว่าได้กี่ชุด นี่ ถ้าไปต้องไปโลเสื้อผ้าลูกแล้ว เสื้อผ้าแม่พร้อม ไม่ใช่ปอเลือกนี่
เออ อันนี้เห็นสวย น่ารัก แต่หน้าหนาว
เออ
อืม
เนี่ย นี่ อันนี้ข้างหน้า นี่คุณหญิง
น่ารักมากเลย
คุณหญิงก็จะเป็นแบบ สะพายกระเป๋าแบบใส่แขน นี่แบบญี่ปุ่นเกาหลี
พู้นน่ะ มีแต่หวานหวาน
นี่น่ะ นี่สุดนี่คือเพิ่นคักนี่
เออ อืม
แล้วก็เนี่ยญี่ปุ่นเลย น่ารักแฮง
แบ๊วมาก
ถ้าป้าแจ๋วมาเจ้าข่อยว่าเจ้าเหมาเบิดเอา
ล่าสุด อั่น ลูกสาวบิดมอเตอร์ไซค์แล้วเด้อจ้า
จ้า
หวานหวาน
แว่นมอไซค์แล้วลูกสาว
แล่นมอไซค์แล้วจ้า ตอนนี้ย่างโดนแล้วพี่น้อง แต่ว่าก็บ่ทันได้เซา
คือสวยแท้ล่ะ
มีแต่ชุดสวย ๆ นะคะ
แต่มันยาวไปเนาะนี่เนาะ
ยาวไป ยาว ตัวใหญ่ไป บ่ว่าแต่ร้านเสื้อผ้าเด้อพี่น้อง ร้านรองเท้าทุกร้านที่เป็นของเด็กน้อย แวะซุร้านค่ะพี่น้องคะ
นี่จะหาแค่เนี่ย
น่ารักอยู่ แต่มันตัวใหญ่
จะเป็นอะไรสิ
ๆไหมอะ ใหญ่อยู่นะ
มันก็สิใหญ่อยู่
นี่นะคะ แต่ตอนนี้ก็คือล้นมือแล้วนะคะ
เออ
พี่น้องมันก็จะ ล้นมือแล้วนะคะ
จริงก็ล้นแล้วนะพี่ นี่ก็สวยเนี่ย นี่ก็ตาหักนะ
เรื่อยพี่น้อง
คุณครูคุณครู
คุณครูตุ๊ตะ
อันนี้ก็สวยนะ
คุณครูสอนนักเรียนว่าอะไรคะ ฮอนกฮูกตา
ตาบอด <laughs> เอาอีกกันเนี่ย
<chuckles> เอาอีกแล้ว
พอน้องฮูกตาบอด
ฮอนกฮูกตาบอดค่ะ คุณครูตุ๊ตะบอกว่า อา
พอน้องฮูกตาบอดนะลูก เป็นตาคู่ตีเนาะ
<chuckles>
ไป อ่ะพี่พ่อแล้วล่ะเนาะ
อ้าว น่าจะพอแล้วบ่ค่ะ
อุ้ยเยอะมาก เดี๋ยว ดูอีกก่อน
เบิ่งอีกก่อน ใหญ่ไปไหม ใหญ่ไป
ป้าเจ้าเบิ่งคลิปนี้คือสิขั้นเขียวเนาะ
เออ
คือสิแบบว่าอยากมาอยากแบบ อยากมาซื้อให้หลานนะสินะ
ฮัลโหลจ้า อยู่เซ็นทรัลเหรอ กินแล้ว กินเมื่อกี้นี่ อยู่ชั้นแรกซื้อเสื้อผ้าให้ อืม นาริตะอยู่ กิน อ่า อยู่ศูนย์อาหาร อ่า ได้
เนี่ย ใส่เข้ามาเนี่ย
ผู้ใหญ่บ้านโทรมาตามเมียว่าเมียอยู่ไหน
หรอเฮ้ยสวยจังเลยอ่ะ
อุ๊ย อุ๊ย สวย ชอบตรงหน้าอก
สวยนะแม่
ชอบตรงหน้าอก ใส่คืออยู่แม่ ใส่เป็นคลุมท้องก็ได้นั่นน่ะ
ใช่
ได้ อุ๊ย ไม่เอา เอา สวย สวย
สวยเนาะ
ชอบ ชอบ ตัวนี้ชอบ
ไม่บาทเนี่ย
ไม่รู้
มันคือว่า
มัน ของเจ้าของน่ะคิดแล้วคิดอีกเด้อพี่น้อง แต่ของลูกนั่นอันใดมักน่ะ
บ่ได้เบิ่งราคาเลยของลูก
บ่ได้เบิ่งราคาอันใดมักหยิบ ๆ ๆ ๆ เอาเลยค่ะของลูก นี่ค่ะ คุณแม่ก็มาเลือกชุดของตัวเอง เห็นสวย ๆ แต่ของคุณลูกเรียบร้อยแล้ว
สวยงามด้วยเนี่ย
ทรงเดียวกันแต่ว่าลายเสือ
ถ้ามันก็คล้ายกันเนาะ
เออ มันทรงเดียวกัน
สีนี่แม่นบ่
สีนี้สวย ผู้ดีมาก
เออเลิศ
ไม่รู้สิ ฤดูกาลนี้เปิดมาก็มีแต่อะไรเขียว ๆ นะ ชุดเขียว ๆ นะ
เออ
โฉลกกับสีเขียวนะ
กระเริดกันอย่าง
สวย ของคุณแม่ได้ หนึ่ง ชุดนะคะ
ค่ะคุณแม่ได้หนึ่งขึ้นหอดอีแม่ค่ะละ
อ๋อ นั่น ๆ
นี่นะ
ๆ มีของ
แค่เดียวถ้ามักสีแดงที่ยังนะ
คือครับ
อืม นี่แม่ ใส่ง่ายเด้อ
อืม
แม่มันใส่ง่ายเด้เห็นบ่นี่
เออ ใช่ ก็กำลังจะว่าอยู่มันคือกันกับตัวนี้
เออ แล้วเขาเป็นคนที่ใส่ยาวพอกระเทินก็บ่งาม
อา
คันสั้นก็คือจั่งสั้นจั่งซี้
ถ้าสั้นก็สั้นเลย ใช่
แม่น
ถ้าสั้นต้องสั้นเลย
ต้องซื้อแล้วแหละแม่
ยาวก็ต้องยาว
ต้องซื้อแล้ว
มันต้องคิดต้องคิดอีกแล้วเหรอ?
ซื้อซื้อซื้อ
ไม่บาลันซ์กับเลือกให้ลูกเลย อืม ชุดสวย ๆ เยอะเลยค่ะ
สวยบ่สีนี่
อา สีฟ้าก็สวย สีฟ้าก็สวย
เออเอามา
เพราะว่าตอนนั้นมันได้สีเขียวแล้วไง
เออ
ที่ใส่อยู่ก็เป็นสีครีมแล้ว เอาแบบละชุดก็พอมั้ง
แบบละชุดเนาะ
อืม อา ช ไหนแม่สีเหลือง
เหลืองเนี่ย
อืม แม่ดูแขนตุ๊กตาหน่อย
นี่เหรอ
เออ ไม่ ๆ ๆ ไม่ใช่ตัวนี้ ตัวนู้นฟูๆ
อันนี้ก็น่ารักอยู่นะ
ก็น่ารักดีอยู่ โอ้ เขียวอีกแล้วเหรอ เขียวฟ้า
นี่เหรอ
แขนตุ๊กตา เออ สีฟ้า ๆ สี สวย สวยไหม? อุ๊ย ก็เก๋ดี แต่มันยาวพอกระเทิน
สวยค่ะ เอออี
ยาวพอกระเทิน
นี่ตะแคก
เออ ๆ อันนี้ตาฮักอยู่ อุ๊ย มีอันนั้น
นี่หอยบอก
ได้ แต่ว่าสวยอะแม่ คืออยู่ คืออยู่ คืออยู่
เนาะ จัดไป
คือ ๆสีชมพู No
<laughs>
No
พี่สิโน่ค่ะ
No No
แต่มันใส่ง่ายจริงๆนะเวลาไปงานไปอย่างไรด้วยกัน
อืม สวมปุ๊บ
สวมแป๊บแปลกเลย
อืม
ค่ะ
No
เนาะ
No
ฮอนฮูกตาบอด
อัน อือ ฮอนกฮูกตาบอด
เขียวอีกแล้ว ไปพอละ
อ๋อ พอแล้วใช่ไหมคะ?
พอแล้วค่ะ
นี่ของคุณแม่ก็ได้ประมาณ สี่ห้า ชุด เรามาดูกันนะคะ ของคุณลูกได้แบบเยอะมากเลย นี่สองถุงใหญ่ค่ะ
อันนี้ของลูกสาว สองถุงใหญ่
นี่ค่ะ
เลิศ พ่อจะสูบบ่แม่
ไม่เอา อุ๊ย ดูหน่อย ดู๊ด๊วย ดู๊ด๊วย ซื้อแล้วเมื่อวานซื้อแล้ว
ไปซื้อชุดไปเที่ยวทะเลค่ะชุดเสื้อนม
ก็สีเขียวนั่นไง
อันสามเก้า
โอ้โฮ อยู่บ้านก็ใส่ยังไม่หมดเลย
สามเก้า
<unintelligible> อันนี้ก็ซื้ออยู่เซ็นทรัลนะคะ เสื้อผ้าเยอะแยะมากมายเลย เยอะมาก อ๋อ
ถูก
อืม
ชอบเสื้อผ้าไม่แพงนะคะเป็นคนที่แบบ
เออเพราะว่าแต่ว่าถ้าออกงานถึงจะเป็นแบบอันนี้หน่อยเนาะ
เปลี่ยนบ่อย ใช
แต่ว่าอันนี้ใส่อ่ยู่บ้าน
ไปอยู่บ้าน
ธรรมดา
ชิลๆตั้งแต่จะซื้อแต่สูทพังพาย
พังพาย เห็ดพังพาย พังพาย
สแกนจ่าย
ก็ สามร้อยห้าสิบมี เอ่อของเด็กสามร้อยห้าสิบมีเจ็ดตัวนะคะ แล้วก็
สามร้อย
สามร้อยมีห้าตัวเป็นหายาก แล้วก็
แล้วก็สามร้อยเก้าสิบไปแล้ว
แล้ว สามร้อย แล้วก็ สามร้อยเก้าสิบวะ
บออัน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 ของเจ้านะเออทำหา
สามห้า สี่พันเก้าเก้าสิบค่ะ
จะสแกนจ่ายค่ะ
โอเคนะ ปิดคลิป
โอเคนะคะ
ปิด
เจอกันคลิปหน้า คลิปนี้ บ๊ายบาย